เอกสารที่คุณต้องการได้แล้ว ความจริงไฟล์ตัวนี้ก็มีอยู่ในอีเมลอยู่แล้ว คุณให้บริษัทส่งเข้าอีเมลคุณก็ได้
ไม่อะ ผมขี้เกียจอ่านในคอม มันปวดตา
คุณพอคะกาแฟค่ะ
ขอบใจนะจีน่า โอ๊ย
คุณ
โอ๊ย ซุ่มซ่ามจังเลย
เออ คุณพอคะงั้นเดี๋ยวจีน่า
ไม่เป็นไรจีน่า จีน่ากลับไปทำงานต่อเถอะ เดี๋ยวฉันให้ผู้ช่วยฉันจัดการเอง
ได้ค่ะ
คุณนายครับ เดี๋ยวช่วยจัดการเรื่องทำความสะอาดด้วยนะ แล้วก็ผมขอเอกสารใหม่ด้วย อ๋อ ขอกาแฟแก้วหนึ่งครับ
คุณ มันไม่มากไปหน่อยเหรอ
ไม่มากหรอก เพราะคุณยังต้องเจออะไรอีกเยอะ
นายขอโทษค่ะ ที่นายช่วยอะไรคุณพ่อไม่ได้เลย ปล่อยให้นายพ่อเขาทำกับคุณพ่อแบบนั้น
ถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่มีอำนาจในการบริหาร แต่คลาวไดมอนด์ ก็ยังเป็นของสุริยาการอยู่ นาย ลูกต้องอดทน รอเวลาที่เราจะได้อำนาจกลับมา
ค่ะ นายจะอดทนเพื่อคุณพ่อค่ะ
ทำไมไม่มีพิงโรส
กาแฟค่ะ
กาแฟแค่แก้วเดียวทำไมหายไปนาน แล้วไหนเอกสารใหม่ที่ผมให้ไปทำล่ะ
เดี๋ยวฉันไปจัดการให้ค่ะ
ไม่ต้องละ เพราะยังไงผมก็ไม่มีเวลาอ่าน เพราะผมต้องไปดูก่อสร้างที่สาขาใหม่ และคุณก็ต้องไปด้วย
Bugaboo Inter